คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะมิงเพิ่งถามด็อกเตอร์นะคะว่าไอ้เจ้ามะละกอเนี่ยมัน มีสารเคมีหรือเปล่าแล้วควรใช้สารเคมีไหมในมุ้งหรือไม่ควรใช้สารเคมีด็อกเตอร์คะมิงสงสัยมากเมื่อกี้ที่เราคุยกันด็อกเตอร์ยังตอบไม่เคลียร์เลยเพราะด็อกเตอร์บอกว่าอยากจะตอบพร้อมๆกับคุณผู้ชมจะได้มาฟังด้วยกันทีเดียว
ได้ได้คืออย่างนี้ค่ะ การปลูกในมุ้งเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันช่วยป้องกัน
อืม
แมลงได้เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็เลยมีงานทดลองที่เขาทำในเชิงพาณิชย์เลย
อืม
ว่าโอเคมีสองมุ้งอยู่ติดกัน
ค่ะ
มุ้งหนึ่งใช้สารเคมี อีกมุ้งหนึ่งไม่ใช้แต่จะเป็นการใช้ในลักษณะของสมุนไพรหรือยาเชื้อก็คือพวกแบคทีเรียหรือพวกเชื้อราที่เป็นประโยชน์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ดูว่ามันมีความต่างกันไหม
อืม
ปรากฏว่า มุ้งที่ใช้สมุนไพรกับสาร กับยาเชื้อโดยที่ไม่ใช่สารเคมีเนี่ยให้ผลผลิตออกมาเรียกว่าไม่ต่างกันในแง่ของปริมาณและคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม
แสดงว่าถ้าให้เลือก คงจะต้องเลือกใช้วิธีการที่ไม่ใช่สารเคมีเพราะว่ามันให้ผลไม่ต่างกันมากด้วยเนื่องจากว่ามันครอบคลุมด้วยมุ้ง
อืม ค่ะ
ทั้งสองส่วนอยู่แล้ว
ค่ะอืม
นะคะการไม่ใช่สารเคมีกับมะละกอมีผลดียังไง
อืมมิ้งไม่ได้รับสารเคมีแน่ๆถ้ามิ้งกิน
แน่ๆก็คือผู้บริโภค
ค่ะ
ก่อนคนอื่นเลยก็คือผู้ผลิต
อืม โอ้โห
และ ส่วนที่จะได้รับโดยรวมคือสิ่งแวดล้อมของโลกเราคือไม่มีการใส่ลงไปมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นการไม่ใช่สารเคมี
ค่ะ อืม
กับการปลูกมะละกอในมุ้งเนี่ยเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์
อืม
ค่ะเพียงแต่ว่าจะต้องดูแลในส่วนอื่นๆประกอบกันไป คือไม่ใช่ว่าใช้มุ้งแล้วไม่ใช่สารเคมีแล้วก็นอนรอเก็บผลผลิต
อ๋อ อืม
อย่างนี้ใครก็ทำให้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราต้องช่วยด้วย
ค่ะ
โดยในช่วงแรกสภาพแปลงที่จะเตรียมเนี่ยจะต้องตากแดด
ค่ะ อืม
เพื่อที่ว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะช่วยฆ่าพวกจุลินทรีย์ที่หรือว่าแบคทีเรียที่มันจะเป็นโทษภัยกับมะละกอ
ค่ะ
ค่อยๆหมดไป
อืม
นั่นคือวิธีการแรกคือเตรียมแปลงให้สะอาด
ค่ะ
เตรียมดินให้ดี
อืม
นะคะแล้วก็ บำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยหมักเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะให้เนื้อดินนั้นมี
ค่ะ
ช่องว่าง ให้จุลินทรีย์ได้อยู่อาศัยสบายๆแล้วเขาก็จะทำงานให้เราอย่างเต็มที่อันนั้นคือข้อแรกอย่างที่สองคือ
อืม ค่ะ
กล้ามะละกอที่นำมาใช้เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นกล้าที่แข็งแรงสมบูรณ์
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่การใช้กล้ามะละกอในไต้หวันจะใช้กล้าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อืม
เพราะว่ากล้าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นมีข้อดีคือต้นแข็งแรง
ค่ะ
แล้วมีความสม่ำเสมอ
อืม
ของต้นเพราะเมื่อปลูกแล้วก็เจริญเติบโตใกล้เคียงกันและมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อให้ผลผลิตแล้ว
ค่ะ
ผลผลิตของมะละกอที่เกิดจากกล้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย
อือฮึ
จะมีความสม่ำเสมอ
อ๋อ
แล้วก็มีขนาดรูปทรงใกล้เคียงกันหมดเพราะฉะนั้นที่น้องมิ่งเห็นในรูป
ค่ะ
ลูกมะละกอเต็มคอเนี่ย
นั่นสิ
เป็นกล้าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นทุกวันนี้โดยส่วนใหญ่เขาคำนวณดูแล้วว่าหากใช้กล้าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะให้ผลดีกว่ากล้าที่ได้จากการเพาะเมล็ดเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่จึงหันมาใช้มะละกอที่เกิดจากกล้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อันนี้คือปัจจัยข้อที่2ก็คือ1เตรียมสภาพแปลงให้ดี
ค่ะ อืม
2สภาพกล้าต้องมีความสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความสม่ำเสมอ
อืม
ค่ะ ต่อไปในแง่ของการดูแล
อืม
ต้องป้องกัน
ป้องกัน
ไม่ใช่แก้ไข
ค่ะ
เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นพืชอะไร
ค่ะ
ใช้รูปแบบเดียวกันหมดคือป้องกัน
อืมป้องกัน
ไม่ใช่แก้ไข
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าถึงแม้จะปลูกในมุ้งแต่แน่นอนว่าในสภาพดินในสภาพอากาศย่อมมีจุลินทรีย์ทั้งที่เป็นประโยชน์ทั้งที่เป็นโทษ
ค่ะ ค่ะ
ปะปน กันอยู่ใช่เพราะฉะนั้น
รวมกันอืม
จะต้อง หมั่นที่จะดูแล
ค่ะ
ใบที่มันแห้งใบที่มันเหลืองเป็นโรค
อืม
เก็บรวบรวมแล้วเอาออกนอกมุ้งเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่จะเข้าทำลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
มะละกอทางดินหรือทางต้นก็แล้วแต่
อืมจริงด้วยอืม
อันนั้นคือส่วนหนึ่งคือรักษาความสะอาดแปลง
ค่ะ
แล้วก็ สารเคมีไม่ใช่หมายถึงว่าสมุนไพรที่ใช้ก็จะต้องได้รับการ
อืม
หมักอย่างถูกวิธีคือหมักจนกระทั่งไม่เป็นโทษภัยกับดอก
อืม
ที่มันจะเป็นผลต่อไป
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้เป็นประจำใช้สลับกันไปสลับกันมาเช่นอาทิตย์นี้ใช้อาจจะเป็น บาซิลลัส
อืม
หรือว่าอาจจะเป็น ที่สถานีก็มีขายพวกเบลเรียพวกนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ผสมผสานกันได้เพราะฉะนั้นโดยหลักการพวกนี้ค่ะคือทำให้แปลง
ค่ะ อืม
พร้อมสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ใช้ต้นกล้าที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์
อืม
ดูแลสม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็รักษาความสะอาดในแปลงสม่ำเสมอก็จะออกมาเป็น
ค่ะ
มะละกอที่เราเห็นในแปลง
อืม
น้องมิ้งเห็นไหมว่าหนึ่งต้นเนี่ย ลูกเต็มคอเลย
ใช่ค่ะ
ให้ทายว่าตลอดอายุของมะละกอตั้งแต่เริ่มเก็บครั้งแรกจนกระทั่งต้องทำลายทิ้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณสักกี่ผล
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นอืมน่าจะเยอะสักโอ้มิงว่า100ก็เยอะแล้วนะคะด็อกเตอร์
น้องมิ้งต้องคูณ2เข้าไปนะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมปลูกในมุ้งถึงคุ้มค่า
นั่นสิคะโอ้โหงั้น เราเสียต้นทุนไปเยอะก็จริงเราก็ต้องได้กำไรในระดับหนึ่งเลยสิคะดร
มันเหมือนจะเสียเยอะแต่จริงๆเสียเยอะ
ค่ะ
ในระยะยาวมันกลายเป็นเสียน้อยเพราะเราลงทุนครั้งเดียวมุ้งที่เห็นเนี่ยถ้าดูแลดีๆอย่างน้อย5ปีจ้ะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ที่จะใช้ได้
้ ค่ะ
อาจจะถึง10ปีสำหรับบางคน เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกวันที่เราผสมผสานกันอยู่ปลูกในเหมือนจะเสียเยอะแต่จริงๆเสียเยอะ
ค่ะ
ในระยะยาวมันกลายเป็นเสียน้อยเพราะเราลงทุนครั้งเดียวมุ้งที่เห็นเนี่ยถ้าดูแลดีๆอย่างน้อย5ปีจ้ะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ที่จะใช้ได้
้ ค่ะ
อาจจะถึง10ปีสำหรับบางคน เพราะฉะนั้นทุกวันที่เราผสมผสานกันอยู่ปลูกในแปลงเปิดเนี่ยเราเหมือนกับเราลงทุนน้อยแต่จริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
เราลงทุนเยอะนะเพราะว่า
อืม
เราเสียไปแล้วเราไม่ได้เอามาบวกกันเป็นต้นทุนที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้น เป็นไอเดียหนึ่งที่ หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้หรอกในบ้านเราที่จะลงทุนขนาดนี้แต่จริงๆแล้วอยากจะให้เป็นข้อคิดว่า
อืม ค่ะ
ทำมาก
อืม
ได้น้อย
ค่ะ
เหลือน้อย ในขณะที่ทำน้อย แต่ทำเต็มที่
อืม
ได้มาก
ค่ะ
เหลือมาก
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อคิดที่
ค่ะ
ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าสำเร็จ
อืม
มะละกอพวกนี้หลังจากปลูกไปแล้ว
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ8เดือน
ค่ะ
เริ่มเก็บผลผลิต
อื
แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนอายุเฉลี่ยประมาณปีครึ่ง
ม ค่ะ
หลังจากปลูกเขาก็จะถอนทิ้งเลย
อืม
คือไม่ ทนเก็บเพราะความเสียดาย
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
การเก็บก็ยากน้องนิ้วว่าเวลามะกอสูงๆสัก4เมตรเนี่ยเก็บยังไง
ปีนเก็บดีไหมคะด็อกเตอร์
ปีนก็หัก
โอ้
ปีนก็หักสอยได้ไหม
อ้าว ก็น่าจะดี
ดีแต่มันช้ำหมด
โอ้
เพราะฉะนั้นเอาจนประมาณว่าสุดมือหมุนละ
สุดมือเราโอ
จะปลิดได้ละ
้
ก็ทำลายเพราะว่า200ผล
อืม เหนื่อยแย่
200ผลนี่คุ้มค่ามากแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิธีคิดว่า ทำน้อยแล้วก็ไม่เสียดาย
ค่ะ
หรือทิ้งเพื่อไม่ให้โรคมันเข้ามารุมเร้าเพราะว่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งอ่อนแอเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดของคนไต้หวันแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม อืม
ในการทำมะละกอ
ก็ เรียกได้ว่าคนไทยนะคะก็สามารถนำวิธีแบบนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับมะละกอนะคะมาทดลองดูก็ได้
ค่ะ
เพื่อที่ถ้าทดลองแล้วประสบความสำเร็จ ส่งอีเมลมาบอกโทรศัพท์มาบอก SMS มาบอกเราก็พร้อมรับฟังแน่นอนว่าเราก็บางทีก็อาจจะเชิญท่านที่ได้ลองทดลองแล้วมาพูดคุยกันในรายการบ้างก็ได้ว่า
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เราจะได้แลกเปลี่ยนกันสองทาง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะที่มีประสบการณ์ เพราะว่าท่านดรเนี่ยก็ได้ไปทดลองดูในจากต่างประเทศในพืชหลายๆอย่างก็อยากทราบเหมือนกันว่าคนไทยที่ลองนำเทคนิคแบบที่ได้รับจากรายการเราเนี่ยไปลองทำดู ได้ผลเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะดร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราทั้งสองคนเนี่ยอยากรู้จริงๆนะคะแต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากพูดคุยอยากจะรับรู้เรื่องราวว่าเอ๊ะฟังในรายการแล้วเนี่ยไม่มีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมทำยังไงโทรศัพท์มาก็ได้ค่ะที่ 029677014 หรือว่าจะอีเมลนะคะที่ news@kstation.tv SMS ก็ได้ค่ะ 4689110 นะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับคำตอบจากที่คุณผู้ชมถามจากดร.เอด้วยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะหรืออยากรู้ความรู้มากมายกว่านั้นที่ The Plant Magazine ก็มีใช่ไหมคะดร.
ติดตามได้ที่แผงหนังสือทั่วไปค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าหลังบ้านเราหลายๆเล่มที่คุณผู้ชมเห็นอยากได้ทำยังไงโทรศัพท์ค่ะ 029677014 เราจะส่งไปให้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะดร.เอผู้ให้ความรู้ผู้มีอาวุธมากมายและผู้มีคาถามากมายเนี่ย
ของเล่นเยอะ
ของเล่นเยอะค่ะก็ได้ให้ความรู้กับเรามากมายแล้วคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะรายการเราจะหมดเวลาแล้วเหรอใช่ค่ะคุณผู้ชมคะจะหมดเวลาแล้วแต่ไม่ต้องห่วงค่ะสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์ค่ะเวลาประมาณนี้ค่ะ 13:30 น.พบกับมิงแล้วก็ดร.เอได้ทุกวันศุกร์เลยละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณดร.เอดร.กาญจนาสุทธิกุลด้วยค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านเราเป็นกำลังใจให้แล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ประสบภัยมีกำลังทรัพย์กำลังของช่วยเหลือหรือกำลังแรงก็ไปช่วยคนไทยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้มิ้งณันมนต์เหลืองเจษฎากุลแล้วก็รายการ The Plant on TV by Dr. A ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ